เออนี่เขาก็จะพาทุกคนเข้ากรุงเทพมหานครคอนคอนคอนสามวันสองคืนอุ้ยตรงนี้สวยจังนะครับอ้าวอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้บ้านผมนะครับอุ้ยบ้านนอกครับบ่มีฮอดบ้านคนมึงละเริ่มต้นด้วยการเอารถมาจอดไว้ที่สนามบินนะครับอุ้ยปู่เอ้ยฝากแหน่เด้อจอดขอจอดจักสามมื้อแหน่เด้อปู่เอ้ยอย่าให้รถผู้ขาเสียเด้อแล้วเราก็จะไปหาอะไรรองท้องก่อนนะครับด้วยเบอร์เกอร์อุ้ยร้านนี้แพงคักสูบิลนี้หมดประมาณสี่ร้อยได้เบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งแล้วก็กาแฟแก้วหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อคืนไปดื่มมาก็ต้อง test กาแฟหน่อยนะครับเช็คอินเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปที่ gate นะครับไปตรวจกระเป๋าอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นแหละทุกคนแล้วก็มาถึงทางออกอู้ยได้ย่างได้สูย่างเอาคักแน่อีหลีคือเฮ็ดเป็นฮ้ายแท้สายการบินนี่เบิ่งดูล่ะในย่างบักก็ซุมนี้ก็พากันย่างไปขึ้นเครื่องแบกกระเป๋ามาซุมกระเป๋าหนักๆก็แบกมาล่ะเอาไปย่างขึ้นเครื่องถึงแล้วเด้ออันนี้อยู่สุวรรณภูมิเด้อพี่น้องอันนี้อยู่สุวรรณภูมิก็สิย่างไปนะผู้อื่นเขาก็สิบ่รู้อะก็ก็ย่างล่ะก็ย่างบ่มีผู้ใดเหาะเอาบ่มีผู้ใดบินได้คือนกดอกแล้วเราก็เดินเดินไม่รู้ว่าผมจะถ่ายอะไรมาแบบว่าเออถ่ายตัวเองอะเดิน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 แล้วผมก็จะไปที่อ่ารับกระเป๋าผมผมถ่ายให้ดูเฉยๆรับกระเป๋าเฉยๆแต่ผม <laughs> ผมไม่ได้โหลดมานะผมถือขึ้นเครื่องแต่ผมถ่ายดูเฉยๆอันนี้ก็จะเป็นจุดรับกระเป๋านะครับสายพานก็จะแล่นลุ่ยไล่ลุ่ยไล่ลุ่ยไล่กระเป๋าก็จะวิ่งมาแต่ว่าเขาเอาไปหมดแล้วผมมาช้านะครับแล้วผมก็จะไปลองขึ้นรถไฟฟ้านะครับที่จะไปจุดหมายของผมก็คือสุขุมวิทซอยสิบสามครั้งแรกได้นี่พี่น้องไปเองได้นี่บ่มีหมู่ครั้งแรกอู้มาถือเสยนะเอออันนี้ไม่รู้ว่าถ่ายอะไรมา <laughs> ถ่ายมาได้แค่นี้อันนี้ก็จะเป็นวิวของอ่าเทอร์มินอลอโศกนะครับเขาต้อนรับผมด้วยพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับดูยิ่งใหญ่มากหลังจากนั้นแล้วผมก็จะไปหาอะไรกินด้วย <laughs> คิดอะไรไม่ออกก็บอกยาโยอินะครับไม่กล้าเข้าร้านอื่นกลัวไม่มีตังค์แล้วผมหลังจากนั้นผมก็เดินแวบไปแวบมาอยู่สองสามรอบนะครับไม่ได้ซื้ออะไรนะ <laughs> เพราะว่าไม่มีตังค์อันนี้ก็ถ่ายมาให้ดูเฉยๆบันไดเลื่อนมันเยอะดีจะเยอะไปไหนเนี่ยแล้วก็ปวดเยี่ยวกับเยี่ยวล่ะแล้วก็มาถึงโรงแรมแล้วครับเช็คอินอ้าวเปิดไม่ได้อีกอ้าวเปิดไม่ได้อันนี้ผมลงไปเรียกเขามาเปิดให้นะเนี่ยแล้วก็ถึงห้องแล้ว <laughs> ถึงสักที <laughs> บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ